วันอังคารที่ 19 มีนาคม 2567 วันนี้บรรยากาศดีมากเลย ร่มรื่นสดชื่น เพราะมีฝนกระจาย อุณหภูมิลดลงจากเมื่อวาน 4 องศา อันนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าศาลหนึ่งนะ สวย มีเรื่องราวข้างบน เอาภาพความสวยงามมาฝากเพื่อนๆ ผู้ติดตามนะครับ โอ้ เป็นการตีกลองกับตีระฆังแบบออโตเมติก สวยมาก ทุกที่ก็จะมีตรงเผากระดาษเงินกระดาษทอง